ค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้ำตกนะคะ คุณนุชก็ใช้อิฐประสานนะคะ อย่างนี้นะคะ ก่อนะคะ แล้วก็ใส่ปูนเข้าไปนะคะ อิฐเนี่ยจะเป็น2แถวแบบนี้นะคะ ใส่น้ำยากันซึมด้วยนะคะ เวลาผสมปูนนะคะ แล้วก็ทาเคลือบเป็นสีอิฐแบบนี้นะคะ ก็เป็น2แถว ตรงนี้ก็จะเป็น2แถวนะคะ ส่วนพื้นของบ่อนำ้ตกนี้เราก็ใช้น้ำยากันซึมเหมือนกันนะคะแล้วด้านหลังเนี่ยก็ทา สีกันซึมด้วยนะคะ ไดโวก็จะเป็นไดโวตัวใหญ่นะคะ4รุ่น 4,700 นะคะ ต่อเข้าไปด้านหลังน้ำตกนะคะ อันนี้ก็จะพุ่งออกมา ก็ใช้ไม้ประดับนะคะ ก็จะมี ต้นไม้พลาสติกนะคะ ด้านหลังเนี่ยคือโซลาร์เซลล์หันออกไปนะคะ วันนี้ก็ทดสอบวันแรกนะคะ น้ำก็พุ่งค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็ อย่างที่เห็นนะคะ สวยงามน้ำออกมาเยอะมากนะคะ คุณนุชก็ใช้ โซลาร์เซลล์ที่อยู่ด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ซึ่งหันออกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ โซลาร์เซลล์ ค่ะ ด้านข้างอย่างนี้นะคะ อันนี้ติดหันออกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกล่อง อันนี้กล่องเป็นตัวที่ charger นะคะ พ่วงกับแบตเตอรี่นะคะ ใช้ไฟ 12 โวลต์ อันนี้เป็นตัวที่กดด้านข้างนะคะ ไว้ควบคุมนะคะ อันนี้ต่อกับโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนใช้ 170 วัตต์ โพลี 2 แผงนะคะ 170 วัตต์นะคะ หันออกไปทาง พระอาทิตย์นะคะ ค่ะ แต่ว่าช่วงบ่ายก็จะไม่ได้ แสงก็อาจจะต้องเก็บไฟไว้ใช้ช่วงบ่ายค่ะ อันนี้ก็ทดสอบวันแรกนะคะ ก็น้ำค่อนข้างแรงเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะคือรุ่น 4,700 นะคะ อันนี้คุณนุชต่อไว้เผื่อว่าจะ ต่อกับ คล้ายๆเป็นสปริงเกอร์หรือว่าเป็นชุดพ่นหมอกนะคะ แล้วก็เอาต้นไม้น้ำ มาประดับค่ะ โดยมีคุณลุงยงนะคะ ช่วยทำทุกอย่างเลย ค่ะ น้ำก็ไหลแรงดีค่ะ คุณนุชต่อท่อให้ออกเป็นด้านซ้ายกับด้านขวานะคะค่ะ แล้วก็เอาต้นไม้กับหินวางไว้ ด้านในนี่ก็จะเป็นกระถางยาวๆ อันนี้คือที่ไทยวัสดุนะคะ ส่วนน้ำเนี่ยให้มันพุ่งออกมาข้างหน้า โดยที่อันนี้เป็นทิศของคุณนุชนะคะ ก็คือตรงนี้เป็นต้นไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็น คล้ายๆกับเป็นหินศิลาแลงทางด้านล่างนี่นะคะ เป็นศิลาแลงนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ต้นไม้อันนี้วางบนแท่น จริงๆแล้วเป็นแท่นนะคะ เป็นแท่นคุณนุชก็ใช้วัสดุอะไรก็ได้ คุณนุชใช้ถังนะคะ ถังสีฟ้า อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว คุณนุชก็เลยมาวางเป็นแท่น แล้วก็ไม้วาง แล้วก็จะมีพลาสติก อันนี้เป็นพลาสติกที่ควบคุมให้น้ำเนี่ยดันออกมา ไม่งั้นน้ำมันก็จะลงไปด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพลาสติกนะคะ เดี๋ยวคุณนุชเปิดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นพลาสติก ซึ่งพยายามที่จะโกยให้น้ำเนี่ยออกมาด้านนอกค่ะ น้ำมันจะได้ดันออกมาด้านนอกค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่คุณนุชใช้ทำ น้ำตกนะคะ แล้วก็มีต้นไม้แขวน ค่ะ อันนี้ก็เราสามารถหาต้นไม้มาแขวนได้นะคะ 2 ต้นนะคะ อันนี้รับแสงแล้ว น้ำก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ ค่ะ อันนี้ใช้พ่วงกับแบตเตอรี่ ค่ะ เอาไฟจากโซลาร์เซลล์เข้าแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็มาใช้นะคะ ช่วงเช้าน้ำก็จะไหลแรงดี ค่ะ แล้วก็มีต้นไม้มา ก็สวยงดงามนะคะ ท่านไหนที่คิดจะลองทำ บ่อน้ำพุน้ำตกนะคะ ก็สามารถลองใช้วิธีนี้ได้นะคะ ได้น้ำตกหน้าปากซอยนะคะ อันนี้ทุกคนมาเห็นก็ชื่นใจนะคะ เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันนะคะ ลงไปได้4คนเลยนะคะ ช่วงบ่ายๆก็จะมีเด็กๆมาเล่นน้ำกัน ค่ะคลิปคุณนี้ก็คุณนุชก็นำเสนอเท่านี้ค่ะ ก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ